I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันนะครับว่าเคเฟนตูรามตกลงย้ายซบลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมได้รับข่าวดีในดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามสตาร์กองกลางจากสโมสรนีซหลังจากมีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของเคเฟนตูรามนั้นได้ตกลงทางวาจาที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นจะทำให้กองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้กลายเป็นนักเตะรายที่ 2 ที่ย้ายเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ที่เพิ่งย้ายมาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้โดยรายงานนี้ก็มาจากทางด้านของเจเก้ตาบอดนักข่าวระดับที่ 1 ที่มีความน่าเชื่อถือจากฟุตบอลทรานเฟอร์โดยนักข่าวรายนี้คือคนแรกๆนะครับที่ออกมาบอกว่าดีลการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เสร็จสิ้นแล้วและเขากำลังจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ดังนั้นจึงเชื่อใจกับการรายงานข่าวที่ออกมาจากปากของเขาว่าแม่นยำโดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนักข่าวรายนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยล่าสุดกล่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตกลงทางวาจากับเคเฟนตูรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ตกลงที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และในตอนนี้ทางตัวแทนเจรจาของลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเดินเรื่องการย้ายทีมของกองกลางรายนี้อยู่อย่างเต็มที่เพื่อที่จะปิดดีลการย้ายทีมของเคเฟนตูรามให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้านี้เลยโดยมีการคาดการณ์กันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเคเฟนตูรามในครั้งนี้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 55 ล้านปอนด์โดยถือได้ว่าเคเฟนตูรามนั้นเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการตัวเป็นอย่างมากเขาเป็นนักเตะที่มีทุกอย่างตรงตามโปรไฟล์ที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นแต่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเป็นอย่างมากและสามารถเบียดปะทะกับผู้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆอีกทั้งการครอบครองบอลและการไล่ตัดบอลของเขานั้นก็ยอดเยี่ยมและสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box ได้แบบสบายๆขึ้นอยู่กับว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะใช้งานตัวของเขาแบบไหนกันแน่แต่ที่นั้นก็ดูว่าลิเวอร์พูลกำลังมีสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นคู่แข่งคนสำคัญหลังจากที่มีคำยืนยันว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้โดดร่วมวงไล่ล่าตัวเคเฟนตูรามแข่งกับลิเวอร์พูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนในนี้ว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของเคเฟนตูรามด้วยเช่นเดียวกันแต่จากข่าวที่ทางด้านของเจคเกลตาบอดออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าเคเฟนตูรามนั้นมีการตกลงด้วยวาจาที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอนแล้วนั้นก็ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีภาษีที่ดีกว่าทุกทีมที่กล่าวมาข้างต้นนี้และก็เชื่อได้ว่ากระบวนการการย้ายทีมเคเฟนตูรามเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์นั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนและตอนนี้ ลิเวอร์พูลก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสโมสรนี้พิจารณาดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องจับตากันให้ดีๆนะครับเพราะเราอาจจะกำลังได้เห็นดีลการย้ายทีมแบบเร่งด่วนของเคเฟนตูรามภายในสัปดาห์นี้เลยนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีนะครับพ่อแม่พี่น้องจวดทำแม่พ่อแม่พี่น้องจวดพี่น้องจวด ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมากกว่าทุกทีมเพื่อคว้าตัวกาบี้เวก้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้มันต้องจังซี่พ่อแม่พี่น้องสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรากับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะให้ความสำคัญที่จริงจังในการคว้าตัวกาบี้เวก้ากองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากสโมสรเชลตาบิโกเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเตรียมเดินเรื่องการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีโดยทางลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการส่งทีมงานเจรจาของพวกเขาไปพูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะรายนี้มาแล้วและคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลน่าจะกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านของเชลตาบิโกพิจารณาในเร็วๆนี้โดยรายงานนี้มาจากสปอร์ตครับสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะจริงจังในดีลการย้ายทีมของกาบี้เวกาและต้องการที่จะคว้าตัวกองกลางวันคิดรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย และในตอนนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ได้เตรียมแผนเด็ดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือการมอบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับกองกลางรายนี้พิจารณาเพื่อหวังว่ากาบี้เวกานั้นจะดีๆตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลและได้ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับโดยด้านสปอร์ตยืนยันว่ากาบี้เวกานั้นมีค่าตัวในการย้ายทีมเพียงแค่34 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งค่าตัวดังกล่าวนี้เป็นค่าตัวที่ทางเชลตาบิโก้ตั้งราคาขายเอาไว้ตั้งแต่แรกซึ่งแน่นอนว่าค่าตัวดังกล่าวนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นสามารถจ่ายให้ได้แบบสบายๆรวมถึงทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชลซีที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกาบี้เวก้าเหมือนกับลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถจ่ายค่าตัวในจำนวนดังกล่าวนี้ได้แบบสบายๆด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแผนการใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการมอบค่าเหนื่อยระดับสูงเพื่อล่อตาล่อใจให้กองกลางดาวรุ่งรายนี้ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุดนะครับโดยมีการคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลอาจจะมอบค่าเหนื่อยระดับสูงถึง 100,000 ถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับกาบี้เวก้าพิจารณาในเร็วๆนี้ซึ่งแน่นอนว่าค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากๆสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ดังนั้นจึงถือได้ว่านี่อาจจะเป็นค่าเหนื่อยก้อนโตที่ตัวของกาบี้เวก้านั้นไม่อาจปฏิเสธได้แต่สำหรับณตอนนี้นะครับข่าวการมอบค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับทางด้านของกาบี้เวก้านั้นเป็นเพียงแค่ข่าวที่ออกมาจากสื่อของสเปนเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับเพราะทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับกาบี้เวก้าพิจารณาแต่อย่างใดแต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังความจริงจังเป็นอย่างมากกับดีลการย้ายทีมของกาบี้เวก้าเพราะพวกเขามองว่านักเตะรายนี้มีดีไม่แพ้จูดเบลลิงแฮมเลยทีเดียวแถมมีค่าตัวที่ถูกกว่าถึง4เท่าตัว ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากลิเวอร์พูลจะมองว่าดีลการย้ายทีมของกาบี้เวกาเข้าสู่ทีมนั้นเป็นดีลที่ไม่แพ้ดีลของจูดเบลลิงแฮมที่ลิเวอร์พูลเพิ่งพลาดหวังไปหมาดๆนะครับ ถึงกับอึ้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมตัวเขาถึงเลือกเบอร์เสื้อหมายเลข10ทั้งที่สโมสรแนะนำเบอร์เสื้อหมายเลข8ให้กับเขาซึ่งเป็นเบอร์ตำนานของสตีเวนจูราร์ดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองกลางตัวใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงเหตุผลว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงตัดสินใจเลือกเบอร์เสื้อหมายเลข10ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เสนอเบอร์เสื้อหมายเลข8ให้กับตัวของเขาเพราะเป็นเบอร์เสื้อที่เหมาะสมกับตำแหน่งการเล่นของเขาเป็นอย่างมากและตัวของเขานั้นก็เหมาะสมที่จะได้รับเบอร์เสื้อหมายเลข8นี้ไปครอบครองต่อจากทางด้านของนาบีเกตาที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์โดยอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง LFC TV หลังจากที่มีการประกาศเปิดตัวและชูเสื้อเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเขากล่าวว่าผมมาถึงที่ลิเวอร์พูลเมื่อวันก่อนเพื่อทำการตรวจร่างกายผมยืนยันว่าณตอนนั้นผมยังไม่ได้เลือกเบอร์เสื้อที่จะใช้สวมใส่แต่อย่างใดแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ล็อกเบอร์เสื้ออะไรให้กับตัวผมทั้งนั้นและผมก็เพิ่งตัดสินใจเมื่อช่วงเช้าของวันเปิดตัวนี้เองว่าผมตัดสินใจที่จะเลือกใช้เบอร์เสื้อหมายเลข10ที่ผมสวมใส่ลงสนามให้กับไบรตันมาตลอด 4 ฤดูกาลแน่นอนว่าเบอร์เสื้อหมายเลข10นี้คือหมายเลขที่ผมผูกพันมาตั้งแต่สมัยค้าแข่งกับไบรตันแล้วตอนที่ผมมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเจ้าหน้าที่สโมสรได้แนะนำผมว่ามีเบอร์เสื้อเบอร์ไหนบ้างที่สามารถให้ผมเลือกใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นหมายเลข7ของเจมส์มิลเนอร์หมายเลข8ของนาบีเกตาหมายเลข9ของโรเบโตเฟอร์มิโนและหมายเลข10ที่ยังว่างอยู่เพราะไม่มีเจ้าของแน่นอนว่าเบอร์เสื้อหมายเลข10นั้นปรากฏเป็นตัวเลือกแรกในหัวของผมในทันทีเพราะเป็นเบอร์เสื้อที่ผมใช้ตั้งแต่สมัยค้าแข่งกับโบคาจูเนียร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดU23 ปีและสโมสรไบรตันเช่นนั้นว่าผมรู้ดีว่าเบอร์เสื้อหมายเลข10นั้นสำคัญกับวงการฟุตบอลมากแค่ไหนเพราะเป็นเหมือนกับผู้เล่นในตำแหน่งจอมทัพของทีมแต่ผมก็ยินดีที่จะสวมใส่มันลงสนามเช่นเดียวกันแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่สโมสรลิเวอร์พูลได้แนะนำให้ผมเลือกใช้เบอร์เสื้อหมายเลข8ด้วยเช่นเดียวกันและพวกเขาก็บอกว่าเป็นเบอร์เสื้อที่เหมาะกับตำแหน่งการเล่นของผมซึ่งผมก็มองว่าเบอร์เสื้อหมายเลข8นี้คือเบอร์เสื้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรแห่งนี้เพราะเคยเป็นเบอร์เสื้อของนักเตะระดับตำนานของสโมสรอย่างสตีเวนจูราร์ดซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมไม่กล้าที่จะเลือกเบอร์เสื้อดังกล่าวนี้ดังนั้นผมจึงเลือกเบอร์เสื้อหมายเลข10ที่เคยเป็นของซาดิโอมาเน่และเฟลิเป้คูตินโญ่ซึ่งมีความกดดันน้อยมากกว่าแม็กอลิสเตอร์ก็หัวเราะออกมาดังนั้นทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถึงตัดสินใจเลือกใช้เสื้อหมายเลข10แทนที่จะเป็นหมายเลข8ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นเบอร์เสื้อหมายเลขอะไรก็ตามทีแต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลณตอนนี้พวกเขากำลังดีใจกันแบบสุดๆที่สโมสรลิเวอร์พูลสามารถปิดเดียวและคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ฝันเป็นจริงแม็กอลิสเตอร์เปิดใจครั้งแรกหลังซบลิเวอร์พูลได้ใจแฟนบอลหงแดง เอาใจแฟนบอลหงแดงไปเต็มๆนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รับฝันเป็นจริงได้มาเล่นกับลิเวอร์พูลพร้อมตั้งเป้าขอคว้าแชมป์ร่วมกับทีมให้ได้มากที่สุดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางคนใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลเปิดใจครั้งแรกยอมรับว่าตนเองรู้สึกเหมือนฝันที่เป็นจริงหลังย้ายจากไบรตันมาอยู่กับหงแดงอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายนด้วยค่าตัวราว 35 ล้านปอนด์ประมาณ 1,505 ล้านบาทและจะเซ็นสัญญาจนถึงปี 2028 มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 24 ปีซึ่งได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ต่อจากซาดิโอมาเน่ที่ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ปีที่แล้วเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูลว่า มันมีความรู้สึกมหัศจรรย์มันเป็นความฝันที่กลายเป็นจริงมันมหัศจรรย์ที่ได้มาอยู่ที่นี่และผมแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วกับการเริ่มต้นใหม่ ผมอยากอยู่กับทีมตั้งแต่วันแรกของช่วงปรีซีซั่นดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นผมรอคอยที่จะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมของผม มันเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมทั้งฟุตบอลโลกและสิ่งที่เราประสบความสำเร็จร่วมกับไบรตันอย่างไรก็ตามตอนนี้มันเป็นเวลาที่คิดถึงลิเวอร์พูลและพยายามที่จะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นรวมทั้งคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันตั้งแต่ที่ผมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกผมเคยพูดอยู่เสมอว่าผมต้องการคว้าแชมป์ให้ได้อีกและผมก็คิดว่าสโมสรแห่งนี้จะช่วยให้ผมทำมันได้สำเร็จ นั่นคือเป้าหมายของผมและเวลาที่ผมอยู่กับสโมสรเหมือนที่แห่งนี้คุณต้องการคว้าแชมป์ให้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการตั้งแต่ที่ผมมาถึงที่นี่ผมสามารถเห็นความยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้นักเตะที่เรามีสตาฟโค้ชและทุกๆคนผมยินดีเป็นอย่างยิ่งและรอคอยที่จะได้ลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้แม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นแข้งทีมชาติอาร์เจนตินารายที่ 7 ของลิเวอร์พูลกล่าวทิ้งท้าย Welcome to Liverpool ยินดีต้อนรับ ของดีมีคุณภาพเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจแฮปปี้ลิเวอร์พูลสอยแม็กอลิสเตอร์ฉลุยคุณสมบัติรอบด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเปิดปากชี้เป็นข่าวดีที่หงแดงลิเวอร์พูลดึงตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมไบรตันมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระบุว่าสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา มีคุณสมบัติรอบด้านอย่างที่ทุกคนรู้จักดีลิเวอร์พูลครับแถลงการเปิดตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนโดยเขาย้ายมาจากทีมนกนางนวลนะครับสโมสรไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยในราคาที่ย่อมเยานะครับแค่ 35 ล้านปอนด์ราว 1,505 ล้านบาทเท่านั้นนะครับและจรดปากกากับสังเวียนแข้งแห่งถิ่นแอนฟิลด์ถึง 5 ปี หลังคว้าตัวเป้าหมายคนสำคัญในวัย 24 ปีได้สำเร็จเสร็จสรรพเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่เยอรมันก็เอ่ยถึงนักเตะใหม่ที่ได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ของสโมสรว่า เราได้นักเตะที่มีความสามารถมีความฉลาดและมีเทคนิคที่สูงมากเข้ามาเสริมทัพในทีมของเราและมันก็เป็นข่าวที่สุดยอดอย่างแท้จริงผมไม่คิดว่าฟุตบอลโลกต้องการให้ผมพูดอะไรมากมายถึงคุณภาพของอเล็กซิสเพราะพวกเขารู้กันดีอยู่แล้วแต่มันก็ชัดเจนว่าเขาเป็นคนที่สามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งของแดนกลางและมีความสามารถรอบด้านผมอยากจะบอกเขาว่าเขามีความเยือกเย็นและเป็นคนที่มีความคิดหลักแหลมในเกมแน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่เรารู้จักกันมานานและผมก็เฝ้าดูเขาเติบใหญ่มาตั้งแต่เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกจนกลายเป็นคนหนุ่มที่พาทีมชาติคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมันเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมมากผมชื่นชอบและเคารพผลงานของไบรตันและอเล็กเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกผมแฮปปี้ที่เขาจะมาร่วมทีมและก้าวเดินต่อไปกับเราและเราได้นักเตะชั้นยอดที่มีประสิทธิภาพและประสบการณ์เข้ามาเสริมแต่ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือเขามีอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นเขาตื่นเต้นที่จะเข้ามาร่วมทีมและร่วมงานกับเรามันไม่มีความกดดันสำหรับเขาเขายังหนุ่มแน่นดังนั้นมันจึงชัดเจนว่าเขาจะพัฒนาไปข้างหน้าได้อีกเรามีหน้าที่ที่ต้องช่วยให้เขาก้าวต่อไปอีกระดับผมขอขอบคุณทุกคนภายในสโมสรที่ช่วยให้การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้น และผมก็มั่นใจว่าผมสามารถพูดแทนทุกคนที่นี่ได้ว่าผมรอเริ่มต้นร่วมงานกับอเล็กซิสไม่ไหวแล้ว มันเหลือเพียงแค่เวลาที่เขาจะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราที่แอนฟิลด์เท่านั้นแต่ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ ผมมั่นใจว่าเขาจะได้เห็นแฟนบอลของเราต้อนรับเขาสู่ครอบครัวลิเวอร์พูลเมื่อเขาดูโทรศัพท์ในวันนี้และได้เห็นข้อความออนไลน์พวกเขาจะทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่ที่บ้านในทันทีผมไม่สงสัยเลย ไม่หยุดแค่นี้ลิเวอร์พูลปาด3ทีมพรีเมียร์ลีกจ่อชิวรายที่2ต่อจากแม็กอลิสเตอร์หยุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราซุ่มเงียบลุ้นคว้ารายที่2ต่อจากแม็กอลิสเตอร์ปาดหน้า3คู่แข่งในพรีเมียร์ลีก ความเคลื่อนไหวนะครับของลิเวอร์พูลของพวกเราหลังจากปิดดีลแม็กอลิสเตอร์ได้สำเร็จนะครับรายงานจากเลโรโบสื่อในสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษมีลุ้นคว้าตัวกาบี้เวกากองกลางดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุดU21 ปีจากเชลตาบิโกทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนหลังเปิดตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นรายแรกในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวระบุนะครับกาบี้เวกากำลังถูกเกลี้ยกล่อมจากลิเวอร์พูลหลังจากมีข้อเสนอแผนงานให้กับดาวเตะในวัย21 ปีได้รับรู้แล้ว ขณะที่นอร์เทิร์นเอโคนะครับสื่อในอังกฤษก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าการพูดคุยมีความคืบหน้าไปมากหลังจากแข้งอนาคตไกลรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของทั้งนิวคาสเซิลเชลซีและอาร์เซนอลโดยสำหรับกาบี้เวกาได้รับการยกย่องจากสื่อแดงกระทิงดุว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับจามาสมูเชล่ามิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีของไบเยิร์นมิวนิกทางด้านการเลี้ยงบอลการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าและจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำที่ทำให้ครอบครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นรวมถึงเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกและริมเส้นทั้งสองฝั่งโดยคาดกันว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30-35 ล้านปอนด์ราว 1,290 ถึง 1,505 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของสื่อสเปนนะครับรายงานต้องจับตา สัมภาษณ์เองด้วยอัยวัฒน์จอตั้งเจอราร์ดคุมทัพเลสเตอร์เดลิเมลนะครับสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาท่านประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เตรียมแต่งตั้งสตีเวนเจอราร์ดให้เข้ามาคุมทีมเพื่อเป้าหมายในการเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกภายหลังจากการปลดเบรนแดน โรเจอร์ออกจากตำแหน่งในช่วงกลางซีซั่นที่ผ่านมานะครับแม้จะตั้งดีนสมิธเข้ามารักษาการแทนแต่ก็ไม่สามารถเข้ามาช่วยพาทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จ ส่งผลให้ทีมเสียนักเตะหลายรายออกจากทีมและยังมีอีกหลายคนที่พร้อมที่ย้ายออกจากทีมอีกด้วยซึ่งในตำแหน่งกุนซือมีรายงานว่าท่านประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้สัมภาษณ์กุนซือหลายๆคนที่เรียกเข้ามาพูดคุยด้วยตัวของเขาเองซึ่งมีรายงานมาว่าบอร์ดบริหารของเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาเตรียมแต่งตั้งดึงตัวสตีเวน เจอราร์ดอดีตนักเตะระดับตำนานของลิเวอร์พูลที่รับบทกุนซือมาแล้วมากถึง2สโมสรทั้งกลาสโกว์เรนเจอร์และแอสตันวิลล่าโดยภารกิจของกุนซือใหม่ของทัพสุนัขจิ้งจอกสยามนอกจากจะต้องพาทีมกลับขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนั้นยังจะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกด้วยจากการเสียนักเตะไปหลายคนทำให้เป็นงานยากของกุนซือคนใดก็ตามที่จะเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่น 2023-2024 สำหรับผลงานของสตีเวน เจอราร์ดในอาชีพกุนซือนะครับโดยคุมทีมไปทั้งหมด 233 นัด ชนะ 138 เสมอ 50 และแพ้ไป 45 เกม และเคยได้แชมป์ลีกกับเรนเจอร์มาแล้ว 1 ครั้งในปี 2020 ถึง 2021 นะครับ โอ้โห ถ้าเป็นจริงนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ สตีเวน เจอราร์ดขวัญใจของผมนะฮะ มาคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะฮะ ขอให้ได้ขอให้โดน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชม เป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ตลาดรอบนี้เดือดจริงๆนะครับ แฟนๆต้องจับตาดูให้ดีๆนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าอย่ากระพริบตานะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ยังเหลือดีลที่เราจะต้องปิดดีลคว้าตัวมาร่วมทำให้ได้ เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะฮะข่าวมันจะเริ่มเยอะแล้วนะครับในตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ หลังจากที่ตลาดรอบก่อนค่อนข้างเงียบ ตลาดรอบนี้เดือดจริงๆนะครับ ฉะนั้นแฟนๆก็อย่าลืมติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ กดกระดิ่งไว้นะฮะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับในสิ่งต่างๆที่ไม่คาดคิดนะครับ อย่างเช่นการปิดดีลฟ้าแลบนะครับ การปิดดีลฟ้าผ่า การปิดดีลแบบฉับไวนะครับ ตรงนี้การเจรจาของทีมงานยอกสมักเก้นั้นค่อนข้างรวดเร็วเลยครับท่านผู้ชม ต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับแล้วท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวเช้านี้ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ